สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้แม่เบนก็จะลงคลิปแบบรัวๆเลยนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวคลิป ถ้าเราลงคลิป ไล่ๆจะหวยออกนะ คนอื่นก็ จะไม่เห็นคลิปเรานะคุณผู้ชม นี่จะรีบลงนะ จะรีบลงให้หมดเลยนะคุณผู้ชมนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็มาเจอกันในคลิป วิ่งล่าง1สูตรเด่นล่างอีก2สูตรนะคะ นะก็ ก่อนจะไปชมคลิปก็มาฟังคำเตือนก่อนเนาะ คำเตือนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ จะทำคลิปขึ้นมาเพื่อใช้เป็นแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิด กฎหมายทุกกรณีโปรดใช้สติในการลงทุนทุกครั้งขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆแล้วก็ คลิปนี้นะคะเป็นแนวทางทางคณิตศาสตร์เพื่อหาความน่าจะเป็นเท่านั้นนะคุณผู้ชมเราก็ไม่รู้ว่าตัวเลขมันจะมา ตัวไหนนะคะก็เป็นไปตามสูตรนะสูตรมีเข้ามีหลุดนะคะคุณผู้ชมนะก็ โปรดใช้สติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะก็ มาชมเลขวิ่งก่อนนะคะคุณผู้ชมนะเลขวิ่งนี้15 งวดแต่แม่เบนจะคำนวณ ให้ผู้ชมดูแค่1 2 3 4 5 งวดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะเพราะว่ามันมี3สูตรนะคะ สำหรับ เลขวิ่งนะคะ ใช้หลักหมื่น1ครั้งหลักพัน1ครั้งหลักหน่วยบน1ครั้งหลักร้อยครั้งที่1 1ครั้งหลักสิบครั้งที่1 1ครั้งหลักร้อยครั้งที่3 2ครั้งหลักสิบครั้งที่4 1ครั้งหลักหน่วยครั้งที่4 1ครั้งบวกด้วย2คงที่นะคะ ได้เท่ากับ8บวก8เป็น16บวก1เป็น17บวก3เป็น20บวก3เป็น23บวก9เป็น32บวก5เป็น37บวก0เป็น37บวก0เป็น37บวก1เป็น38บวก8เป็น46บวก2เป็น48นะคะ48นี้นะคะใช้8ตัวเดียวนะ8บวก1ได้เท่ากับ9นะ ผลรางวัลงวดต่อมาออก98นะคุณผู้ชมอันนี้มาทั้ง2ตัวเลยนะคะมาทั้ง2ตัวเลยก็ ถูกเป็นงวดที่1นะคะเอาถูกเป็นงวดแล้วก็ถูกนะเพราะว่ามันมี15งวดเนาะแต่แม่เบนจะเอามาแค่นี้นะคะสำหรับงวดนี้นะมาทั้ง2ตัวเลยนะคะต่อมานะคะ7บวก7เท่ากับ14บวก5เท่ากับ19บวก7เท่าบวก8เท่ากับ27นะคะ บวก8เท่ากับ35บวก2เท่ากับ37นะคะ บวก9เท่ากับ46บวก5เท่ากับ51บวก5เท่ากับ56บวก8เท่ากับ64บวก0เท่ากับ64บวก2เท่ากับ66นะคะ66ใช้6ตัวเดียวนะคะ6บวก1เท่ากับ7ได้6กับ7นะคะ ผลรางวัลงวดต่อมาออก77นะก็7ก็เข้าที่ หลัก10แล้วก็หลักหน่วย ล่างนะคะมา2ตัวเลยนะคะต่อมานะคะ0บวก0บวก3นะคะ0บวก0บวก3เท่ากับ3บวก6เท่ากับ9บวก6เท่ากับ15บวก7เท่ากับ22บวก2เท่ากับ24บวก6เท่ากับ30บวก6เท่ากับ36บวก0เท่ากับ36บวก4เท่ากับ40บวก2เท่ากับ42นะคะ42ใช้2ตัวเดียว2บวก1เท่ากับ3ได้2กับ3นะคะ ผลรางวัลงวดต่อมาออก2 2นะก็2ก็เข้าที่ หลัก10ล่างแล้วก็หลักหน่วยล่างมา2ตัวเนาะมาเบิ้ล2สูตรอ๋อ2งวดแล้วนะคะ ต่อมานะคะงวดที่ผ่านมาเนาะ5บวก5เท่ากับ10บวก5เท่ากับ5บวก5เท่ากับ10บวก1เท่ากับ11บวก5เท่ากับ16บวก5เท่ากับ21นะคะ บวก4เท่ากับ24บวก3เท่ากับ27บวก1เท่ากับ28บวก1เท่ากับ29บวก6เท่ากับ35บวก4เท่ากับ39บวก อ้าวใช่เหรอ ถูกไหมคุณผู้ชมเดี๋ยวบวกใหม่บวกใหม่บวกใหม่2บวก4เท่ากับ6บวก6เท่ากับ12บวก1เท่ากับ13บวก1เท่ากับ14บวก3เท่ากับ17บวก4เท่ากับ21บวก5เท่ากับ26บวก5เท่ากับ31บวก1เท่ากับ32บวก5เท่ากับ37บวก5เท่ากับ42นะคะถูกแล้วนะได้42นะคะใช้2ตัวเดียว2บวก1เท่ากับ3ได้2กับ3นะคะ ผลรางวัลงวดที่ผ่านมาออก2 4 2ก็เข้าที่หลัก10นะก็ถูกนะคุณผู้ชมยังไม่ ก่อนหน้านั้นมันมีหลุดมาแล้ว1ครั้งนะคะ15งวดหลุดมา1งวดนะงวดหลุดงวดที่ออก อะไรอะ ออก97หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่หลุดไปแล้ว1งวดนะคะ นะคะต่อมานะคะงวดที่จะถึงนี้คืองวดวันที่16 มิถุนายนนะคะ3บวก3เท่ากับ6บวก1เท่ากับ7บวก7เท่ากับ14บวก7เท่ากับ21บวก4เท่ากับ25บวก8เท่ากับ33นะคะบวก5เท่ากับ38บวก5เท่ากับ43นะคะ บวก8เท่ากับ41นะคะ41ถูกไหมคุณผู้ชมไม่เป็นจะบวกผิดอยู่ประจำนะถ้าตัวเลขเยอะๆ2บวก2เท่ากับ4บวก8เท่ากับ12บวก5เท่ากับ17บวก5เท่ากับ22บวก8เท่ากับ30บวก4เท่ากับ34บวก7เท่ากับ41บวก7เท่ากับ48บวก1เท่ากับ49บวก3เท่ากับ52บวก3เท่ากับ55นะคะได้55นะคะท่านผู้ชม5ใช้5ตัวเดียวเนาะ5บวก1เท่ากับ6นะเลขสำหรับเลขวิ่ง เราได้เลข5กับเลข6นะคุณผู้ชมต่อมานะคะ อันนี้เลขเด่นนะคะ เลขเด่น เลขเด่น เลขเด่นใช้ แม่เบญจะคำนวณมาตั้งแต่ ตัวนี้แม่เบญเขียนไว้แต่ไม่ได้ลงคลิปงวดที่แล้วนะคะ มันเข้านะคุณผู้ชม แต่ไม่ได้ลงคลิปนะคะ เนี่ยมันเข้านะคะ ไม่ได้ลงคลิป เขียนไว้นะคะ3บวก5นะคะ3บวก5ก็คือหลักพันบวกหลักร้อยนะคะ หลักพันบวกหลักร้อยนะคะ เดี๋ยวปลิวอีกแล้วปลิวอีกแล้ว หลักพันบวกหลักร้อยนะคะ3บวก5เท่ากับ8 8บวก2นะคะ2คงที่เท่ากับ10ใช้0ตัวเดียว0บวก1เท่ากับ1 1บวก4เท่ากับ5และ5บวก2เท่ากับ7ได้80157นะคะ ผลรางวัลงวดต่อมาออก97 7ก็เข้าที่ หลักหน่วยล่างนะคะ อันนี้เด่นล่างเนาะไม่ใช่วิ่งนะ ถ้าวิ่งมันจะมีแค่ตัว2ตัวนะคุณผู้ชม อันนี้เลขเด่นนะคะ ต่อมานะคะ9บวก9เท่ากับ18นะคะ <coughs> ก็ได้เหมือนเดิมนะ80157นะคะ ก็ผลรางวัลงวดต่อมาออก81นะคะ ต่อมานะคะ5บวก0เท่ากับ5นะ ได้5 7 8 2 4นะ ก็ ผลรางวัลงวดต่อมาออก68ก็เข้าที่เลข8นะคะ ต่อมานะคะ1บวก7เท่ากับ8นะ ก็ได้80157นะคะ ผลรางวัลงวดต่อมาออก06ก็เข้าที่เลข0นะคุณผู้ชม แม่เบนก็จะลืม ถูกนะคะ1 2 3 4ต่อมางวดที่5 9บวก2เท่ากับ11นะคะ11ใช้1ตัวเดียวนะ ก็บวก2ได้3บวก1ได้4บวก4ได้8บวก2ได้10ได้1 3 4 8 0นะคะผลรางวัลงวดต่อมาออก94ก็เข้าที่เลข4นะคะ ก็ถูกนะคะ ต่อมานะคะ1บวก1บวก4เท่ากับ5นะคะ5บวก2เท่ากับ7บวก1เท่ากับ8บวก4เท่ากับ12ใช้2ตัวเดียวนะคะ2บวก2เท่ากับ4นะ ได้5 7 8 2 4นะคะ5 7 8 2 4ผลรางวัลงวดต่อมาออก98นะคะ คุณผู้ชม98นะคะ ก็เข้าที่เลข8นะคะ จะถูกนะ ต่อมานะคะ5บวก9นะคะ ได้14 14ใช้4ตัวเดียว4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก4เท่ากับ11ใช้1ตัวเดียวนะ1บวก2เท่ากับ3นะคะ ได้4 6 7 1 3นะ ผลรางวัลงวดต่อมาออก7 7 7ก็เข้าที่หลัก10และหลักหน่วยล่างนะคะ ก็ มาเบิ้ลนะคุณผู้ชม ต่อมานะคะ3บวก4นะคะ3บวก4เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ10ใช้0ตัวเดียวนะ0บวก4เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6ได้7 9 0 7 9 0 4 6นะ ผิดนะงวดนี้นะคุณผู้ชมผิด1งวดนะคะ แม่เบนเห็นว่ามันผิดนะคุณผู้ชมแม่เบนก็เลยไม่เอามาลงงวดที่ผ่านมาปรากฏว่ามันเข้านะคุณผู้ชมนี่แหละ นะถ้าเราจะเอามันก็หลุดถ้าเรา เอาไปแล้วมันก็หลุดเนาะ1 บวก 0นะคะ1 บวก 0เท่ากับ1บวก1บวก2เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก4เท่ากับ12นะคะ12บวก4บวก4บวก4เท่ากับ8ขออภัยเนาะ8บวก2เท่ากับ0เท่ากับ10นะใช้0ตัวเดียวได้1 3 4 8 0นะคะ ผลรางวัลงวดต่อมาออก24นะก็เข้าอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมนะผิด1งวดนะถ้าผิดแล้วมันก็จะต้องมาเนาะถ้าผิด2งวดงวดที่3ก็ทิ้งเลยนะคะคุณผู้ชมต่อมางวดสุดท้ายที่จะถึงนี้นะงวดวันที่16มิถุนายนนะคะแม่เบนจะไปไวๆเนาะเพราะว่าคลิปมันยาวมากเลยนะคุณผู้ชม1บวก5นะ1บวก5เท่ากับ6 6บวก2เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9 9บวก4เท่ากับ13ใช้3ตัวเดียว3บวก2เท่ากับ5ได้6 8 9 3 5นะคะคุณผู้ชมสูตรนี้นะ6 8 9 3 5นะคะ ต่อมานะคะ เอาไม่เบนเอาสูตร อีกสูตรหนึ่ง ไม่เป็นจะไปไวๆเลยนะคุณผู้ชมอันนี้ ก็เลขเด่นเหมือนกันแต่ไม่เป็นเขียนผิดเป็นเลขวิ่งนะคุณผู้ชม งวดแรกก็ได้8นะไม่เป็นจะไปไวๆเลยนะใช้ แค่2ตัวนะคุณผู้ชมใช้หลัก มันเป็นสูตรเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนะไม่เป็นขอดูก่อนเนาะ น่าจะเป็น สูตรเดียวกันใช่ เป็นสูตรเดียวกันคุณผู้ชม ขออภัยเนาะ ขออภัยนะคะ ทีนี้สองสูตรนี้นะเราก็มาตัดกันเนาะคุณผู้ชม เป็นสูตรเดียวกันนะคะได้ สูตรแรกนะคะสูตรแรกเลขวิ่งเนาะ เลขวิ่งนะเลขวิ่งได้เลข5กับเลข6นะส่วนเลขเด่น นะได้6 8นะ9 3 5นะคะ ที่ชนกันก็มีเลข5กับเลข6นะคะ เลข5เลข6นะคะคุณผู้ชม ทีนี้แม่เบนอยากให้ท่านผู้ชมเอา เลขเด่นนะแล้วก็เลขวิ่งนะไป <coughs> เทียบกับ2ตัวล่างของแม่เบนที่ลงไปเมื่อตอนเที่ยงนะปรากฏว่ามันมีเลข3ด้วยนะคุณผู้ชม มีเลข3ด้วยนะมีเลข3ด้วยนี่นะคะเลข3เพราะว่าหลัก10แม่เบนได้3นะคะได้3กับ7เนาะทีนี้ในนี้มันไม่มีเลข7นะคุณผู้ชมนะไม่มีเลข7เดี๋ยวคอยดูสูตรหน้านะคอยดูอีกสูตรหนึ่งเนาะเพราะว่าแม่เบนยังหาเอกสารไม่เจอนะคุณผู้ชมเขียนไว้แต่ไม่รู้ไว้ไหนนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะก็ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะคะได้5ได้6ได้3 3นี้คือมันไปชนกับ หลัก10นะคะ5นี้ก็ไปชนกับหลักหน่วยนะแต่ว่า6นี่ไม่6นี่ไม่ชนนะแต่ว่ามันชนกัน2สูตรนะคุณผู้ชม แต่ว่าดับไม่เบนนะได้6นะคะดับล่างไม่เบนได้6เนาะ ก็เก็บไปพิจารณาเนาะเดี๋ยวเรา ดูสูตรไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมนะคะ เดี๋ยวมันจะมี เลขวิ่งอีกอยู่นะคะสำหรับคลิปนี้แม่เบนก็ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ